ดูความนิ่งครับ แก้มอยู่นิ่งเป็นกุลสตรีมาก ดูครับดู แก้ม อยู่นิ่งๆหนูเป็นกุลสตรีเร็ว เป็นกุลสตรีเร็วอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆเป็นกุลสตรี เออ อยู่นิ่งๆเป็นกุลสตรี ไหนกุลสตรีเขาทำแบบนี้อ่ะโอ้ยวายกุลสตรีเขาอยู่นิ่งแบบนี้บ่ บ่ โอ้ยกุลสตรีเขานิ่ง เขาอยู่นิ่งแบบนี้ตัวนี่บ่ได้ ไอ้ อ่ะอยู่นิ่งๆหนูอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆกุลสตรีเรา อ่า ไอ้ อ่ากุลสตรีเราอยู่นิ่ง